เขาบอกว่าเราใช้ได้ ลิปอัง เดินยากด้วย อันนี้วิดีโอ
ห้าพัน
นี่คือร้านอาหารที่เราโทรมาจองเมื่อกี้นะคะ เขาบอกมาได้เลย ก็เราเป็นลูกแขกสองคนแรกหรือเปล่าเนี่ย
เปล่ามีแค่สองคนเท่านั้นแหละ
มันอยู่ลึกลับนะ แต่ปกติก็เหมือนจะคนเยอะนะ เออ ร้านเขาอยู่ได้มันก็ต้องมีแขกอะเนาะ
อาจจะไม่ใช่หน้าหรือเปล่า
เออ สวยมาก สวยมาก บ้านนกน้อย ภูมิใจเสนอ อันนี้อะไร น้ำ อะไรอะ โกกาแบบ
ท้องถิ่น
ท้องถิ่น อืม
อร่อยดีนะ
อืม เมนู นี่เรากินน้ำสไปซ์มะนาว
ต่างจากอันที่ทำนะ
กลิ่นนั่นคือกลิ่นชีสใช่ไหม
โชริโซ
อีกแล้ว กินก่อนนะครับ เหลือแต่เศษผักกับ มะเขือเทศ ทำไมไม่กินมะเขือเทศ
อิ่ม
นี่คือโต๊ะที่เรานั่งกินเมื่อกี้ วิวสวยมาก
เห็นแปลกอะ ดูดิอย่างนี้
อันนี้คือนอกบ้านนะคะ ห้องเราอยู่ตรงนี้ มานี่เร็ว มันจะกัดเราไหม น่าจะใจดีอยู่นะ ไม่งั้นเขาก็คงไม่ปล่อยมานะ บู บูบู ชื่อโบหรือเปล่าคะ น้องไปแล้ว ก้อนอะไร มีองุ่นอยู่ที่หน้าต่างด้วยค่ะ
เนี่ย
อืม ถ้าเราเก็บไปลุงเขาจะรู้ไหม
รู้
<laughs> ไม่เก็บอ่ะ นี่ห้องส้วม อ่ะ ส้วม <laughs> ส้วมกับห้องน้ำไม่มีประตู มีแค่ม่านปิด นี่ไง ม่านปิดเฉยๆ แล้วก็นั่ง นั่งส้วม
บีดี
<laughs>
น้ำฉี่
อันนี้อ่างจากุชชี่นะคะ ลุงเขาบอกว่าไม่ใช้ดีกว่า เพราะว่าเปลืองน้ำนะคะ มันใช้น้ำเยอะ
อืมอืมใหญ่มากเลยอ่ะต้นเป็นพวงใหญ่มากเลยอ่ะ
ช่วงนี้มันเขาประหยัด มุมนี้คือดีมาก มันแบบวินเทจบ้านโบราณมาก อันนี้เหมือนมาจากอีเกียเลยนะ คุ้นๆนะ อันนี้ห้องนั่งเล่นนะคะ เขาบอกว่าเราใช้ได้ นี่ แบบเหมือนมาอยู่บ้านเดียวกับเขาเลยอะ
ใช่
นี่คือโต๊ะทำงาน เหมือนมาขอแบ่งบ้านใช้นะ แบ่งบ้านเช่า อันนี้เขาบอกว่าถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวก็ปิดม่านตรงนี้นะคะ ตอนกลางคืน แล้วก็เราก็จะมากินอาหารเช้ากันตรงนี้ มีเปียโน ข้างบนอาจจะเป็นมัน ไปดูไฮไลท์ แหม อยากโชว์ใช่ไหม สระว่ายน้ำเบาๆ อันนี้เขาก็บอกว่าเราใช้ได้นะคะ
แต่เราไม่ใช้แต่ตัวนี้สามตัวตัวนี้
โอ้
นี่ไง อืม นี่ใหญ่
นี่ก็ต้องมานั่งอ่านตอนเย็นๆ
เป็นหมอ
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมง เข้าที่พัก นอนพักเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปเดินเล่นข้างนอกแล้วก็ไปกินข้าวเย็นกันนะคะ จองร้านอาหารไว้แล้ว
ตัวอะไรอะน้อยเขาไป
ที่รักอย่าจับน้อง อย่าจับน้องมันกลัว
ไม่กลัวดูดิน่าฟินเลยอะ
น่าฟินเลยหางชี้พนันนะ
ดูอืม
เอาละไม่ต้องไปกินข้าวแล้ว
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะอาทิตย์ละโอเคเดี๋ยว
อืม
D'accord? À plus tard. D'accord?
อืม
อ้าว
ไม่ไป ตัวมันเตี้ยนะ
หาที่รักแล้ว
อ๋อ
เรียบร้อย
เดี๋ยวค่อยมาเล่นทีหลัง แมวส้มแมวขาวเพียบไปหมดเลย อันนี้จะไปไหนกับเขาเนี่ย
Non, tu peux pas aller avec nous. On va manger, on est d'accord? Tu laisses là, et après je, je vais après. On est d'accord?
ที่รักถอยมาเดี๋ยวเขาดูรถให้
ดูรถ
ไปสิ เนี่ยเนี่ย เนี่ย รถ อือหือ สวยมาก อันนี้ร้านที่เราจะมากินนะคะวิวสวยมาก ชื่อเลบูแยนะคะ
ถ่ายของเขาด้วย
ทำท่า
เหมือนลูกแพรเลยอะ
แล้วหันหันให้ดูสิ
อะไร
ลูกลูกแพรอะ
ไม่ใช่ลูกแพรมันฝรั่ง
อ๋อ มันหันมันทำเป็นทรงก็หัน
ใช่ ปั้น เนี่ย
อ่า น่ากิน อร่อยไหมคะ
อร่อย มากมาก
รักจ่ายนะ
อยากจ่ายครับบอกอยากจะเลี้ยงอาหารนะ
ไม่
ไม่จริง
ทำ กินเลย เขาจะปิดลุงข้างหลังจะได้ไม่เห็นหน้าเขา กินเลย กินให้ดูหน่อย นี่ทำเราทำแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเบอร์เบอร์คนข้างหลังให้แล้วนะคะ อร่อยไหม ทางกลับบ้านก็คือหลอนมาก อันนี้แค่สามทุ่มครึ่งนะ
เนี่ยตรงนั้นอะ
คือเงียบเขาเงียบกันหมดเลย
ไม่มีรถจอดเลย
ก็มีเราแค่เป็นลูกค้าแค่คนเดียว
เหี้ย
ตอนกลางวันคือสวยธรรมชาติมาก แต่กลางคืนคือหลอน พอแล้ว อันนี้เหมือนตุ๊กตาเลย
อืม
มันชอบอุ่นๆนะ อุ้ยน่ารักมาก ที่รักอย่าทำกลัวนะ
Exotic มันแก่แล้ว
มันเป็นแมวเด็กใช่ไหม
แก่แก่ตัวนี้แก่แล้ว
อ๋อเหรอ ตัวมันเล็กมากเลย อุ๊ยพอยืนแล้วตัวใหญ่เนาะ
ไงคะอืม
อุ้ย แต่น้อง ตอนเด็กเราต้องน่ารักมากแน่เลยอะ
รูปให้น้องหน่อย รูปให้น้องหน่อย
รูปอะไรอะ
ลูบท้องไม่ได้ลองลูบท้องอีกตอนแมวไม่ชอบให้ลูบท้อง
อ่ะจะให้เขารูปทำไมล่ะ
หลัง
อืม
หรือชอบให้ลูบท้องเหรอลูก
ไม่ชอบ
ชอบไม่เชื่อก็ไม่รู้
อย่ารู้ชื่อเลย ถ้ารู้ชื่อเราจะคิดถึงมัน
เขาไม่ชอบหน้าหน้ามันหักเหมือน
มีหลักฐาน ขิง
เอ้ยนี่
ลุงบอกว่าหน้าหักเหมือนเธอ ไม่น้องแค่ไม่มีดั้ง
หัวมืออีกแล้วแค่ไหน
ก็ทานเลย อันนี้สูตรดารารัตน์นะ <coughs> ทานเลยแล้วก็ใส่ชีส อันนี้ชีสแหละ
ไม่รู้
ไม่รู้ อันนี้ นะ มีรูนิดๆ แล้วก็ดับกลิ่นชีสด้วยแยม มันจะได้ไม่แรงเกินไปนะคะ ร้อนไหม น้อง ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เราจมูกตัน ไปเช็คเอาท์กันดีกว่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย
นอน ไวน์อัลซาส
มีแต่
Royal
ต้นองุ่นเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยนี่เขาเก็บได้ด้วยดูดิพี่นัท
ตอนนี้เราอยู่เมือง
บ้านเหมือนทุกที่เลย
คิเกอวีนะคะ เขาบอกว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุดในฝรั่งเศสใช่ไหม
ใช่มันมีป้ายบอกอยู่
แต่ว่าจะจริงหรือไม่เราก็ดูตามภาพได้เลยนะคะว่ามันสวยจริงหรือเปล่า บ้านสีชมพูน่ารัก อะไร แมว เจอแมวอีกแล้ว
อุ้ยหางตั้งเลย บ้านคนละ ยังไม่
เอออ้วนจริง
พุงห้อยเลย
ภาพสวยมากชอบ
กลับบ้านแล้วมนุษย์เยอะ
เห็นหมา
แมว อุ้ย
อุ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห
โชว์โชว์ใหญ่โชว์ใหญ่
กายกรรม โอ้โห
น่ารักอ่ะ
โอ้โห โอ้โห สลับไปมา
เล่น แล้วก็เดี๋ยวปีนวันนี้ เอ้ย
อุ้ยอุ้ย โทษ
เหมือนพุชอินพุชเลย
เออ นี่ร้านมิชลินเหรอ หนึ่งดาว วิ่ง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  ตอนนี้สีน่ารักมาก ขายของมือสอง
ร้อนอ่ะ
บ้านมันเตี้ยมาก
อืม
<laughs> ดูดิ
ใช่
ป้าสองคนนี้ก็ตัวเล็กเหมือนบ้านเนี่ย
เข้าไปในบ้านน่าอยู่อ่ะ
นี่แถวนี้เหมือนญี่ปุ่นเลยเนาะ ต่างมันเตี้ยดีอะ เดี๋ยวจะหาว่าเตี้ยไม่จริง
Carrer València.
ไปยืนเทียบสิ
Allí tampoc té molt bon accés, no?
หัวอยู่ตรงรางน้ำบ้านแล้วอะ
És que l'única això que jo veia
เออ ตรงนี้เตี้ย
era cap amunt i després tirar per Casalú per darrere.
Jo crec que per
ต่างกันนะมันเรียกตามนี้
สวยสวย แล้วก็ทำมืออย่างนี้ มาแวะซื้อของฝากก่อนกลับบ้านนะคะโหของเปียกเลย ร้อนมาก อันนี้ก็น่ารัก ผ้าในครัว อืม อันแบบเนี้ย ตัวนี้เจอทุกที่เลย ติด ของฝากของเรานะคะก็คือ แม่มดตัวสีเขียว มีไม้กวาดด้วยนะคะ เอาไว้แขวนในบ้าน น่ารักไหม ของฝากแปลกๆนะ ชอบ แม่มดคนนี้
คุณป้าวิ่งมาแล้วครับ
แม่มดคนนี้ดูน่าใจดีที่สุดในร้านแล้วค่ะ ก็เอามา คนอื่นนี่คือหน้าแบบอย่างโหดเลย อันนี้ใจดีสุดแหละ พากลับบ้านนะคะ